สวัสดีครับพบกับร้านวันดีโสธรนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับเรามาตอบคำถามผู้ติดตาม channel เราครับกรณีสอบถามเกี่ยวกับหลวงพ่อโสธร แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับผู้ติดตาม channel เนี่ยครับสอบถามมาว่าอยากรู้เรื่องรอยคาดเชือกเนื้อ สาม เค ช่วยทำคลิปเพื่อเป็นความรู้หน่อยครับผมก็ตอบไปว่าทราบครับคราวนี้ครับ ถามว่ารอยคาดเชือกเนี่ยคือยังไงลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวผมนำรูปมาให้ดูก่อนนะครับต้องตอบว่าอย่างนี้ รอยคาดเชือกเนี่ยไม่ได้มีทุกองค์แต่มีแค่เซียนบางกลุ่มนะครับหรือบางท่านเน้นดูรอยคาดเชือกเพราะว่าถ้ามีรอยคาดเชือกเนี่ยแสดงว่าเป็นผิวเดิมแต่ผมย้ำงี้ก่อนนะว่าไม่จำเป็นนะครับว่าไม่มีรอยคาดเชือกจะไม่ใช่ผิวเดิมนะครับเรามาดูรอยคาดเชือกกันก่อนว่ารูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นอย่างไร รอยคาดเชือกเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมานะครับจากขั้นตอนของการที่จะชุบสีผิวตรงสังคติที่เป็นสีนาคเนี่ยแหละครับสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เชือกคาดนะครับคุณลองดูรูปภาพก่อนนะครับรูปแรกเนี่ยผมให้ดูเนี่ยจะเห็นรอยนะครับที่มีเชือกคาดใช่ไหมครับมีเชือกคาดระหว่างตรงสังคติไปร้อยตรงแขนที่นั่งสมาธิขององค์พระอยู่นะครับ เดี๋ยวเอารูปชัดๆเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ารูปที่สองนะครับจะเห็นรอยคาดเชือกคล้ายๆกันเหมือนกันคือมีการเอาเชือกตัวนี้นะครับพันไว้นะครับก่อนที่จะมีการชุบผิวลงไปให้เป็นสีนาคตรงที่เป็นสังคติหรือผ้าสบายเนี่ยนะครับรูปนี้จะเห็นชัดมากนะครับเห็นชัดมากว่าจะมีรอยคาดเชือกนี่คือบางกลุ่มนะครับหรือเซียนบางท่านเนี่ยเขาใช้วิธีการดูว่าเอ๊ะถ้ามีรอยคาดเชือกเนี่ย เอ่อเป็นผิวเดิมแน่นอนแต่ผมอย่างที่ผมบอกว่า ไม่จำเป็นหรอกครับว่า ไม่มีรอยคาดเชือกแล้วจะไม่ใช่ผิวเดิมนะครับคราวนี้นะครับคลิปนี้เราจะพูดแค่ว่ารอยคาดเชือกเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยนะครับที่เป็นรอยพาดระหว่างสังคติเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแค่นั้นครับ รูปนี้เนี่ยนะครับเราอยู่ที่บริษัท Panda Jewelry ครับอยู่ในแผนกที่ อยู่ในขั้นตอนของวิธีการของการทำสีนาคหรือสีที่สังคติเนี่ยนะครับให้เป็นสีนาคครับขออนุญาตโปรโมทนิดนึงแล้วกันก็เพราะว่ารูปเนี้ยนะครับเราได้มาเนี่ยเป็นการจัดสร้างและเป็นการติดตามงานของหลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีเบญจมราชรังสฤษฎิ์นะครับดังนั้นขออนุญาตโปรโมทนิดนึงนะครับเป็นงานบุญครั้งยิ่งใหญ่นะครับของชาวจังหวัดแปดริ้วครับพระก็จะพุทธาภิเษกเสร็จสิ้นนะครับประมาณปลายเดือนพฤศจิกาแล้วก็มีการแจกจ่ายนะครับจัดส่งพระให้ผู้ที่สั่งจองเนี่ยก่อนสิ้นปีนะครับปีนี้ครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปจองผ่านระบบอัตโนมัติที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จองพระ ดอท คอม นะครับเว็บนี้เขาการันตีราคาจองครับเว็บไซต์นี้ไม่มีบวกครับกลับมานิดนึงครับคุณจะเห็นได้ว่ารูปเนี่ยนะครับคุณเห็น มีการอุดขี้ผึ้งนะครับหรืออาจจะเรียกว่าเทียนหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ทาไว้ตรงบนองค์พระใช่ไหมครับเดี๋ยวผมพยายามซูมรูปเข้าไปดูคุณจะเห็นได้ว่าที่อยู่ด้านล่างก่อนนะก็คือเขาจะอุด ขี้ผึ้งนะครับหรือเทียนเนี่ยบริเวณใบหน้าก่อนและนำไปชุบผิวเนี่ยเป็นสีทองก่อนใช่ไหมครับดังนั้นฐานที่เป็นสีทองเนี่ยนะครับตอนชุบเนี่ยชุบมาถึงผ้าสังฆติเลยหลังจากที่ชุบนะครับหรือผ่านกรรมวิธีทำให้ฐานเนี่ยเป็นสีทองแล้วนะครับเขาจะนำขี้ผึ้งหรือเทียนหรือวัตถุสีแดงๆเนี่ยครับ นำมาอุดตรงใต้ฐานทิ้งให้เหลือไว้เฉพาะสังฆติ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปผ่านขั้นตอนนะครับในการชุบสีผิวเนี่ยตรงสังฆติให้เป็นสีนาคอ่าบางท่านเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดู แปดสิบ ปีของตำรวจก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมนะครับตรงผ้าสังฆติเนี่ยบางองค์เนี่ยผ่านระยะเวลามานานๆหรือบางองค์ไปขัดไปแปรงไปล้างเนี่ยนะครับทำไมผิวนาคเริ่มกลับมากลายเป็นสีทองเพราะว่าขั้นตอนและวิธีการเนี่ยเขาเริ่มจากการที่ชุบสังฆติและฐานให้เป็นสีทองก่อนแล้วค่อยนำมาอุดนะครับแล้วนำมาชุบนะครับตรงสังฆติให้เป็นสีนาคเฉพาะแค่สังฆติ ผมพยายามซูมภาพเข้าไปดูนะครับคุณจะเห็นว่าสมัยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ลวดนะครับซึ่งเขาไม่ได้คล้องที่แขนแบบสมัยก่อนแล้วนะครับแต่นะครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาทำขั้นตอนเนี่ยนะครับเขาจะใช้เชือกของเขาโดยเฉพาะเนี่ยนะครับคล้องบริเวณนะครับแขนที่ องค์พระเนี่ยนั่งขัดสมาธิใช่ไหมครับแล้วก็มือเนี่ยประสานกันอยู่ก็จะมีร่องที่แขนเขาจะใช้เชือกนะครับ ผูกไว้ตรงนั้นเองแล้วก็มีการจุ่มนะครับเพื่อจะทำกรรมวิธีให้เกิดสังกติเป็นสีหน้าแต่ถ้าผูกไม่ดีเนี่ย ตรงที่ผูกเชือกเนี่ยนะครับก็อาจจะไปโดนรอยนะครับโดน กับผิวตรงที่ เป็นรอยนาคทำให้เกิดเส้นขึ้นมาเขาเรียกว่าเส้นคาดเชือก ผมก็ย้ำอีกรอบนึงนะครับขออนุญาตย้ำในรอบที่สามเลยว่าไม่จำเป็นว่าทุกองค์จะต้องมีรอยคาดเชือกมีเฉพาะบางองค์นะครับมีเฉพาะบางองค์ส่วนใครจะดูผิวคาดเชือกแล้วถือว่าเป็นผิวเดิมหรือเปล่าก็ก็แล้วแต่ได้เลยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับว่าไม่มีรอยคาดเชือกจะไม่ใช่ผิวเดิมนะครับ คราวนี้ผมนำรูปมาให้ดูเนี่ยนะครับเพราะจะให้ดูขั้นตอนและวิธีการเท่านั้นนะครับนี่คือ ทำไมนะครับแปดสิบปีกรมตำรวจเนี่ย จึงเกิดรอยคาดเชือกในบางองค์และก็มีบางกลุ่มเนี่ยดูรอยคาดเชือกเพราะว่าขั้นตอนและวิธีการครับอย่างรูปที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับ ก็คือมีการอุดด้วยขี้ผึ้งหรือเทียนนะครับด้านหัวด้านท้ายแล้วก็มีการสมัยก่อนนะผูกเชือกนะครับอของเขาโดยเฉพาะเนี่ยแล้วก็มีการจุ่มลงไปเพื่อทำกรรมวิธีให้สีผิวตรงสังคติเนี่ยกลายเป็นสีหน้าครับแต่ปัจจุบันนะครับปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับถ้าเราดูจากรูปนี้เราจะเห็นได้เลยครับว่าปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้ใช้การคาดเชือกแล้วครับแต่เขาใช้เส้นโลหะที่เป็นทองเหลืองหรือทองแดงเนี่ยนะครับมีการเชื่อมต่อนะครับกับปลายฐานนะครับก่อนที่จะชุบดังนั้นรอยคาดเชือกของพระรุ่นใหม่ๆด้วยเทคโนโลยีของ Panda Jewelry ไม่มีแล้วครับ ก็สำหรับคลิปคลิปนี้ครับก็มาตอบคำถามผู้ติดตามช anel เราแล้วกันเป็นคลิปสั้นๆนะครับว่าเอ๊ะรอยคาดเชือกเนี่ยคืออะไรแล้วเกิดมาจากขั้นตอนและวิธีการอะไรแต่ก็ขออนุญาตย้ำอีกรอบเลยแล้วกันเป็นรอบที่สี่ว่าไม่จำเป็นนะครับว่าไม่มีรอยคาดเชือกจะไม่ใช่ผิวเดิมนะครับรอยคาดเชือกเกิดขึ้นได้เป็นบางองค์นะครับบางทีดูเป็นร้อยองค์เจอสักองค์หนึ่งเท่านั้นเองเท่าที่ผมค้นรูปภาพดูนะครับแต่ถ้าจะดูก็ดูได้ครับแต่ถ้าไม่มีรอยคาดเชือกก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ผิวเดิมเพราะรอยคาดเชือกนั้นเกิดจากข้อผิดพลาดของการทำกรรมวิธีให้สังฆติเป็นสีนาคเท่านั้นเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับฟังร้านวันดีโสธรนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ตัวท่านรบกวนกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกัปตันอเมริกา พวกเราวงการพระเครื่องมักจะซื้อพระมาในราคา ห้าพัน แล้วก็บอกเพื่อนว่าซื้อมาหมื่นหนึ่ง แต่บอกเมีย สองพันห้า บางทีเราก็ดึงเชงไว้ เพื่อนมาต่อ แปดพัน เราไม่ขายเราบอกขาดทุน สุดท้ายเมียก็ลักไปขายเพื่อนคนนั้นแหละ สี่พัน แล้วเอามาโชว์เราว่าได้กำไรตั้ง พันห้า ฉันเก่งไหม เฮ้ย